บหน้าของ มวยระหว่างลุงศักดิ์นะครับที่ไปบุกต่อยคุณศรีสุวรรณจรรยาที่เป็นข่าวมาก่อนหน้านี้แล้วครับ ความคืบหน้าก็เมื่อวานนี้ทางตำรวจสน.ดุสิตนะครับได้มีการสอบลุงศักดิ์หรือศักดินาวีรวิทย์นะครับ เรื่องของการทำร้ายร่างกายคุณแลมโบ้ครับดรเสกสกลอัฐาวงศ์อันนี้เป็นภาพมุมเก่านะครับที่ก่อนหน้านี้ก็มีความ ยินดีกันมีคนไปให้กำลังใจเยอะครับเมื่อวานนี้สน.ดุสิตก็มีการสอบครับทำร้ายร่างกายแลมโบ้หลังจากนั้นลุงศักดิ์ก็ใช้เงินประกันตัวคือเป็นเงินส่วนตัว สี่หมื่น บาทประกันออกมาครับ และก็ในช่วงเย็นเมื่อวานนี้เองลุงศักดิ์ก็ถูกตำรวจสน.พหลโยธินแล้วครับนี่นะ ซึ่งถูกแจ้งแจ้งข้อกล่าวหานะครับที่ทำร้ายร่างกายคุณศรีสุวรรณจรรยาไปพบพนักงานสอบสวนเช่นเดียวกันครับเนื่องจากว่าเป็นการ ก่อให้เกิดอันตรายแก่จิตใจและก็ร่างกายของผู้อื่นด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเมื่อวานนี้ผมก็ได้มีการขับรถเย็นๆกลับบ้าน
เป็นไงคะ
ปรากฏว่าที่สน.พหลโยธินนะครับก็มีคนไปชุมนุมอยู่นั้นเยอะครับไปร้องรำทำเพลงก็เป็นแฟนคลับของลุงศักดิ์ที่ว่านี้เอง ลุงศักดิ์บอกกับผู้สื่อข่าวนะครับเมื่อวานนี้ผมได้รับการประกันตัวไปเรียบร้อยแต่ผมโดนอีกหมายหนึ่งครับซึ่งผมไม่รู้ล่วงหน้ามาก่อนเลยคือนะครับนี่นะหมายโน่นครับที่จังหวัดกระบี่ครับ
อ้าวทำไมอ่ะ
เนี่ยเพราะฉะนั้นหมายจับที่จังหวัดกระบี่ที่สภ.อ่าวนามตำรวจแจ้งผมด้วยนะครับเป็นคดีหมิ่นประมาทตั้งแต่ปีหกสี่ที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นผมจะต้องไปรับทราบข้อกล่าวหาแน่นอนที่จังหวัดกระบี่ซึ่งจะไปในสัปดาห์นะครับไม่เกินสัปดาห์หน้านี้ไปแน่นอนว่าอย่างนั้นนี่นะก็ต้องทยอยทยอยแล้วครับเพราะว่าสิบสามคดีแล้วเมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวไปสอบถามเลยลุงศักดิ์เห็นบอกว่า
หืม อุ๊ย หล่อนะวันเนี้ย
ตั้งแต่ไปชกคุณศรีสุวรรณนี่มีคนโอนเงินให้ไปเยอะไม่ใช่เหรอ
กี่ล้านอ่ะ
หกล้านบาทไม่ใช่เหรอนะครับลุงศักดิ์บอกว่าโอ้ยนี่นะไม่ใช่เลย
จริงป่ะคะ ไม่จริงเนาะ
นะครับใครบอกเหรอสื่อมวลชนเหรอถ้าบอกว่าผมมีหกล้านจริงนี่นะผมยกให้หมดเลยแล้วก็ต้องดำเนินการด้วยนะฟ้องร้องด้วยนะถ้าเป็นอย่างนี้นะ
โอ้โหตั้งการตั้งการ อ้าว นี่นั่น
คุยโขมงบ่ายสามโมง คุยโขมงบ่ายสามโมง